เราชนะกลุ่มพิเศษคืออะไร ใครลงทะเบียนได้บ้าง เช็คสิทธิ์ และรับเงินได้วันไหนบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ อัปเดตล่าสุดมาตรการเราชนะที่เปิดจุดรับลงทะเบียนเพิ่มเติมแก่กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ทั้งกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รวมถึงกลุ่มพิเศษที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ต้องการความช่วยเหลือ เช่น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนเอง หรือเดินทางไปใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการเปิดจุดรับลงทะเบียนโครงการเราชนะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่นไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้นะคะ จากเดิมที่เปิดให้คนกลุ่มนี้ลงทะเบียนที่สาขาและจุดบริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยจำนวน 1,894 แห่งได้นั้น ล่าสุดทางกระทรวงการคลังได้เพิ่มจุดรับลงทะเบียนจนปัจจุบันมีจุดรับลงทะเบียนไม่น้อยกว่า 3,500 แห่ง โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่สาขา หรือจุดบริการของธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำนักงานคลังจังหวัด สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ สำนักงานสรรพากรพื้นที่ รวมถึงหน่วยงานรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ของกระทรวงมหาดไทยนะคะ จากข้อมูลล่าสุดพบว่ามีประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวนมากกว่า 651,632 คนนะคะ ซึ่งทั้งนี้นะคะหากใครเข้าเว็บไซต์ www.raochana.com ก็จะได้พบกับปุ่มเมนูใหม่นะคะ นั่นก็คือปุ่มสีแดงคำว่าลงทะเบียนกลุ่มพิเศษ ปรากฏบนหน้าเว็บไซต์ ซึ่งนางสาวกุลยาก็อธิบายว่าเมนูใหม่นี้เปิดขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานข้างต้นนะคะ กว่า 3,500 จุดได้ใช้สำหรับอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้กับกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งเมนูดังกล่าวนะคะ ประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้าใช้งานลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองเช่นกันนะคะ โดยลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องสามารถนำบัตรประชาชนของผู้ที่มีสิทธิ์ ซึ่งอยู่ในภาวะพึ่งพิงมาลงทะเบียนแทนได้นะคะ โดยขั้นตอนก็จะคล้ายกับการลงทะเบียนเราชนะทั่วไป แต่จะต้องกรอกชื่อ นามสกุล ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้รับสิทธิ์ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่อได้ของผู้เป็นตัวแทนลงทะเบียนไว้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ในช่องระบุเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ ก็ยังสามารถใส่เบอร์ของผู้ที่รับสิทธิ์เองได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นจึงเท่ากับว่าใครตกหล่นลงทะเบียนไม่ทัน หรือว่าติดขัดจากการลงทะเบียนเราชนะในก่อนหน้านี้ ก็จะยังสามารถลงทะเบียนเราชนะในรอบกลุ่มพิเศษได้อยู่นะคะ ซึ่งเงื่อนไขคุณสมบัติก็เหมือนกันกับรอบปกตินะคะ ต่างกันเพียงวิธีใช้เงินเท่านั้นที่จะต้องใช้บัตรประชาชนในการชำระสินค้า หรือบริการแทนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ สำหรับไทม์ไลน์การลงทะเบียนและรับเงินเราชนะของกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เราชนะกลุ่มพิเศษ กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ก็จะแบ่งออกเป็น 2 รอบด้วยกันนะคะ รอบที่ 1 ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ตรวจสอบสิทธิ์ทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติในวันที่ 4 มีนาคม 2564 และก็จะได้รับวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกในวันที่ 5 มีนาคม 2564 นะคะ ต่อไปเป็นรอบที่ 2 นะคะ ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 ตรวจสอบสิทธิ์ทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติวันที่ 15 มีนาคม 2564 ได้รับวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกในวันที่ 19 มีนาคม 2564 นะคะ ทั้งนี้นะคะผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รวมถึงกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษนะคะ ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง หากตรวจสอบพบว่าได้รับสิทธิ์ ก็จะสามารถใช้จ่ายเงินเราชนะจำนวน 7,000 บาท ได้ผ่านทางบัตรประชาชนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ